ตัวนี้ขึ้นนกริ้วนะครับพี่น้องมาฟังเบิ่งว่าจะขันจักเทือจังสิหลุดกุก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ขัน11เทือครับยังบ่ทันหลุดกกอยู่พี่น้อง ตอนนี้มงคลสยามขันเอินอยู่ครับโอ้ยเนาะริวตัน11เทือแล้วครับบ่ทันหลุดกกอยู่ นกริวตัวนี้ คือบ่เข้าหามงคลสยามว่า สวัสดีครับพี่น้องสำหรับวันนี้ครับวันที่15เมษายนครับ หลังจากไป สารคามไปอีสานกลับมานะพี่น้อง ผมมาตามนกตัวนี้ มันเป็นนกที่ คารมดีครับคารมดีดี เสียงไง มีขัด เหียกคำคู่สามคำครับเหียกคำคู่สามคำ สุดท้าย มื่อนี้บ่เห็นครับมื่อนี้บ่เห็นมา ที่เห็นมื่อนี้เป็นริวตันครับพี่น้องกะจักกิตันมาตันผมนับได้11เทือครับ เข้ามาใกล้ๆมงคลสยามมื่อนี้ผมมากับมงคลสยามแล้วครับนี่ มา แบบบ่แซมบะเนียดเลยครับ บ่ต้องแซมบะเนียดเลย เพราะว่านกมันหูบะเนียดแล้ว ริวตันมงคลสยามผมมื้อนี้มา โอ้ข้ามดีครับนกว่านี่ข้ามดีดี นกบอนี่ข้ามดีครับนกเลี้ยงได้เลยล่ะ เข้ามาใกล้แล้วเด้ไอ้ตัวริวนะก็ได้ บ่เหยียบครับพี่น้อง <laughs> นี่เป็นนกน้อยครับ มงคลสยามกระจัดให้เอาได้ท่ายาดครับบ่ได้ตัวไม้ มงคลสยามหลังจากท้ายขนใกล้สิสุดแล้วล่ะครับเนี่ยหางกับกำลังโผล่ละ ผมนับ11เทือครับ ตันไปเลี้ยวอ่ะ11เทือทีนี้นกน้อยข้อไล่แล้วล่ะครับข้อไล่แล้ว ก็จะเลี้ยงกันแล้วล่ะมาข้ามดีดีขากันใหญ่ดีอยู่ ตะเกียบชิดดีอยู่ได้พี่น้อง พูแล้วครับเจ้าพูแล้ว สำหรับวันนี้ผมเขียวคอนเดิมมาถ่ายทำมาอัดคลิปมาต่อนกที่ซอย1/3ครับ หมู่ที่1ตำบลคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง ไม้นี่เป็นไม้ที่คารมนกคารมดีครับ บัดจะได้บัดได้ท่ายากบัดได้ ตะปูมันเนาะ ยังอยู่ขันอยู่ครับตอนนี้ขณะนี้ยังขันอยู่เลย โอ้ หางก็ยังดี ก็ยังดีอ้าวมันนกสองกุกนี่ไหมหัวนี่ไหมหัวสองกุกครับพี่น้อง <laughs> มงคลสยามปิดเกมไหมครับ13 เมษายน 2565ครับพี่น้องสวัสดีครับ เอาครับพี่น้อง ข้อนสองของมงคลสยามครับ เอาขันขึ้นซีเทือนึงพี่น้อง ขันริ้วขึ้นซีเทือเขาห้องแล้วครับ ไม่ใช่ล่ะ นี่ออกนี้แล้ว โอ้ ขันขึ้นจุกกุจุกซีเทือบินเขามาห้วนต้นเลยวันนี้จ้อย เอาดูบางคนก้อนสองจะมานมาลูก หลังจากก้อนแรกสายไฟเช็คบินไปแล้วแต้มหนึ่ง อันนี้คลิปที่2ของวันที่15 เมษายนนะครับเด้อ มงคลสยามเร็วตันมุมออก เหียกแล้วพี่น้อง อาโยน มาแล้วมาแล้วโอ้พี่ลาบโอ้ย นี่ครับบทบาทแสดงของมงคลสยามครับพี่น้องนกต่อตัวเบอร์หนึ่งในค่ายผมครับเขียวคอนเดิม เชิบโอ้ยชาวว่า ชาวว่าตัวนั้นนะ โอ้ว่าหันมาหัวผมนึกว่าสิลงแล้วหนีเฉยเลย โอ้ย ช่วงเบรกกล้องพี่น้อง <laughs> ลงไปช่วงจังว่าที่ท่านได้เปิด เดินกล้องเลย โอ้คอว่าท่านไล่มากนี่ลูกนกอ่ะสองเตี้ยมแล้วครับมื้อนี้มงคลสยามจัดให้ กลับบ้านที่บ้านเนี่ย เฮ้ยแต้มที่สองสำหรับมงคลสยามครับเสาร์นี้15 เมษายน เสียงไงตัวนี้แน่นอนเลยดำปึ๊ดเลยครับไล่ ของจริง โอ้วันนี้อาจารย์ลาเนี่ย แค่เขาใกล้ได้พี่น้องเอ้ยปานแร่ ดูดฟาดเพี้ยรถครับ ชาติเดียวอาจารย์ลาที่เกียรตินี่แน่นอนนี่ลิ นี่ครับ แต้มที่สองของมงคลสยามครับเสาร์นี้7 โมงกว่าๆโอ้นกบอลนี่จะบอกข้ามสุดยอดอีหลี แหล่เอ็นเอ็นเลยพี่น้อง นี่ครับ ข้อไล่แหละโอ้มึงข้ามพี่น้องมึงข้ามแหล่อีหลี เป็นลูกนกที่ข้อไล่แล้วครับข้อไล่แล้ว หัวบักสองกุกอีกแล้วนี่ หัวเปียๆสองกุกเขาเป้าผมเขียวคอนเดิมเลย เสียงไงครับเบิ้งหูเลยเนี่ยโอ้ยไล่ง่ายขนาดเลย เดี๋ยว ได้เสียลูก ได้เสีย เกียบแข็งเลยครับ แต่ว่าบ่ชิดปานใด แต่ว่าลายเนี่ย โอ้ งามงามงาม เข่งคิงนิ่งเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 เซน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แหว่งไปหนึ่ง เออ บ่แหว่ง หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 เซนครับพี่น้อง มงคลสยามจัดให้แล้วครับ ลายงามงาม โอ้ ลายงามอีหลี <laughs> สองแต้มครับพี่น้องเช้านี้ สุดยอด ขนใหม่ เอาละครับ รายการสำหรับมงคลสยาม ผมเขียวคอนเดิมมา สองคอนได้สองตัวครับพี่น้อง ข้อไล่แล้วล่ะนี่ รายการเลย สำหรับคลิปนี้ ถูกใจมาก ขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อ ที่ติดตามผมอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ จะได้คลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ โอ้ เป็นจังไดครับพี่น้องมื้อนี้ มงคลสยามครับ หมานครับอีหลีว่ะ สามคอนกับสามแต้มครับ ติดละสามแต้ม โอ้ นี่ ขาวคอนหล่อนอยู่พี่น้องเอ้ย หมานแท้ปะเนี่ย อาจารย์หลาเนี่ยไหม เรียบร้อยครับพี่น้อง สามคอนสามแต้มครับ มงคลสยามจัดให้แล้วครับพี่น้อง เฉลยมงคลสยาม หนึ่ง สอง ตายไหมเนี่ย สาม โอ้ย ห้าเลย ตายสี่ โอ้ สามแต้มครับ แต้มที่สาม ตายจ่อย อ๋อ เป็นเสียงไงเลย ตัวที่สองครับ เสียงไง ตายเลย โอ้ เสียดายเด้ว่ะ อ่ะ ตายก็ตาย เสียงไงเด้อครับเนี่ยตัวนี้ สามแต้มมงคลสยาม